ความสุข ความสุขคืออะไร ถ้าความสุขทางธรรมะ เรียกว่าสุขอยู่ในธรรมะ ปฏิบัติ ตามข้อธรรมะ แต่ความสุขของกระผมในที่นี้หมายถึงความสุข สุขจริงๆสุขยังไง คือวันนี้สุขจริงๆสุขด้วยการ ไม่มีเรื่องทุกข์ใจอะไรสักอย่าง ไม่ต้องตั้งจิต คิดพุทโธพุทโธเข้าออกพุทโธเข้าออก คือในวันนี้เราทำอะไรให้มีความสุขในในในวันหนึ่ง ไม่ว่าเรื่องครอบครัวในบงในบ้านที่ปาถะไม่ว่าอะไร อะไรที่เกิดขึ้นนะเราจะไปถือสาอย่าเอาเข้ามาในสมอง หมากัดกันอย่าไปโกรธอย่าไป หมากัดกับคนข้างบ้านก็อย่าไปโกรธกัน เราเสียเงินก็ต้องเสียเงินรักษามันไป เขาด่าว่าอะไรพูดประชดประชันมาเราก็อย่าไปถือสาอย่าไปโกรธ อย่าเอาเรื่องเข้าสมองฟังหูซ้ายหูขวาไปเลย ใครบ่นอะไรก็อย่าเอาเข้าสมอง คิดว่าคือเสียง จากเทวดาท่านบ่นให้ฟังก็แล้วกัน ไม่ว่าเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นใน กับตัวเรา อย่าเอาเข้าสมอง คือวันนี้คิดว่าอย่างเดียวว่า จะไม่เอาอะไรเรื่องอะไรเข้าสมองให้ทุกเด็ดขาดจะเก็บไว้ คิดตอนพรุ่งนี้ ค่อยจัดการพรุ่งนี้ ว่าทำไมเรื่องวุ่นวายมันเกิดขึ้นได้ยังไง เรียกว่า ความสุขยิ่งกว่า ทำสมาธิ สามชั่วโมงแล้วก็มาทุกข์ที่บ้าน ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ความสุขคือสุข จริงๆในวันนี้ทั้งวัน ไม่ใช่ว่าไปวัดไปทำสมาธิสามชั่วโมงเสร็จกลับมาบ้านเรื่องทะเลาะวุ่นวายในบ้าน คนนั้นอย่างนี้ข้างบ้านอย่างนั้นหมากัดกันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ ลูกเต้าบ่นทะเลาะกันวุ่นวายหมดนี่คือ ก็กลับมาก็ไม่มีความสุข สุขทำไมสุขแค่สามชั่วโมง สุขจริงๆคือวันนี้ ไม่เอาเรื่องอะไรเข้าสมองเท่านั้นแหละ ถ้าคนทุกคน ทำว่าวันนี้ทำไงให้ครอบครัวเรามีความสุขสงบเงียบ ไม่มีเรื่องอะไรปวดหัวเข้าสมองว่าเงินทอง เรื่องกินยงกินอยู่มีแค่ไหนกินแค่นั้นกินตามประยงประหยัด ไม่ทะลงไม่ทะเลาะกับคนกับใครลูกเต้าเลยทะเลาะกันอย่าด่าอย่าว่ากัน อะไรเกิดขึ้นก็คือเป็นเรื่องปกติของมนุษย์โลกที่มีสัตว์ที่มีกิเลส รุ่มมารวยกันไป ให้มันเกิดก็เกิดไปก็ อย่าเอาเรื่องเข้าสมองไปเป็นทุกข์ใจ เรื่องเกิดขึ้นเรื่องธรรมดา สัตว์โลกที่ เกิดมาเพื่อ ตามเวรตามกรรมสัตว์ ไม่มีใครเลี่ยงพ้น นี่คือความสุขที่แท้จริง ให้ได้มีความสุขสักหนึ่งวันนะนี่คือความสุขแล้ว ไม่จำเป็นต้องไป วัดทุกวันแล้วก็มาทุกที่บ้านไม่ไม่ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง วันนี้ทำมาให้สุขก็สุขสุขจริงๆนั่นคือความสุขในครอบครัวบอกลูกเต้าว่าวันนี้ขอสักวัน อะไรที่วุ่นวายก็ให้เก็บๆกันก็ ว่ากันใหม่ไปวันพรุ่งนี้ พุทโธพุทโธแต่เรื่องข้างข้างบ้านทะเลาะกันวุ่นวายหมดพุทโธพุทโธไปก็ไม่มีความสุข ถ้าเราทำใจเดี๋ยวต้องไปทะเลาะกับเขาอยู่ดี ไม่ต้องไปพุทโธพุทโธหรอก คิดว่าไม่ต้องพุทโธว่า กูไม่โกรธกูไม่ทะเลาะกับมึง กูไม่ถือสาวันนี้กูไม่ถือสากูไม่โกรธกูไม่ทะเลาะกับมึง กูไม่ทะเลาะกับใครกูไม่ทะเลาะกับลูกหลานกูไม่ด่าว่าใครลูกหลานทั้งนั้น กูจะอยู่สงบเงียบ หาความสุขสักวัน นี่คือสุขแท้จริง ไม่ใช่ว่าไปวัดพุทโธพุทโธกลับมาในบ้านทะเลาะกันวุ่นวายหมด ทุกข์ยิ่งกว่าไปพุทโธอีก สุขแค่สามชั่วโมงแต่ทุกข์ เกือบยี่สิบเอ็ดชั่วโมง ไม่มีประโยชน์ ไหนจะสุขค่อยสุขสักวันหนึ่ง บอกลูกเต้าขอสักวัน ขอมีความสุขสักวันหนึ่งเถอะ นี่สุขสุขใดในโลกเท่า ไม่มีความทุกข์เข้าสมอง สุขใดในโลก ไม่ยิ่งใหญ่เท่าความสุขไม่มีเรื่องอะไรในเข้าสมองสักหนึ่งวัน วันหลังค่อยทุกข์ก็ไม่เป็นไร สุขสามชั่วโมงจะทุกข์ยี่สิบเอ็ดชั่วโมงเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรเลย นี่คือความสุขแท้จริงไม่จำเป็นต้อง บุญทำไว้ทำเพื่อว่าชาติหน้า บุญที่จะช่วยชาตินี้มีน้อยที่สุดที่จะช่วยได้ถ้าเราสร้างกรรมไม่ดีมา สร้างกรรมไม่ดี หรือสั่งทำในสิ่งที่ไม่ดี สักวันสิ่งที่ไม่ดีมันต้องตามสนองมาเราก็ทุกข์แน่นอนเลย คนคดโกงสักวันหนึ่งเขาก็ต้องตามหาตัวเจอจับได้ ถ้าเราหากินด้วยสุจริต ก็มีความสุข คนรวยคนจนคนรวยก็ยังทุกข์คนจนก็ยังทุกข์ งั้นเลือกหาทางสุขให้เจอกันแล้วกันมนุษย์เราเกิดมาในชาตินี้ ธรรมะถ้าเราไม่ปฏิบัติตามก็ไม่มีความสุข รู้แต่ไม่ทำตาม ก็ไม่มีความสุข รู้ว่าธรรมะคืออะไร ต้องทำตามธรรมะถึงจะมีความสุข นี่คือสุขแท้จริง เรื่องในวันนี้ให้จำไว้ตลอดชีวิตทุกคน หนึ่งในหนึ่งวันหรือเจ็ดวันหาความสุขให้ได้สักวันหนึ่งเถอะ นี่คือทางหาความสุข ที่แท้จริง แสวงการหาเจอ นี่คือความสุข